สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้คุณครูต้อง ใส่หน้ากากด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพานักเรียนไปงานปาร์ตี้กันค่ะ พอดีว่าคุณครูเนี่ยได้รับคำเชิญนะคะมาจากเพจเรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ดนะคะ By Coding Thailand นะคะเขาเชิญคุณครูและก็นักเรียนนะคะ ไปเที่ยวงานปาร์ตี้กันค่ะ ซึ่งจะเป็นงานปาร์ตี้แฟนซีนะคะ ทุกคนนะคะจะต้องใส่หน้ากากกันหมดเลย แล้วก็ต้องใส่ชุดตามที่หน้ากากแบบนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูยังไม่ได้แต่งตัวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูต้องรีบสอนนักเรียนนะคะ แล้วคุณครูจะรีบไปแต่งตัวจะได้ไปเที่ยวงานปาร์ตี้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวงานปาร์ตี้แฟนซีค่ะ พร้อมกันหรือยังคะนักเรียน ไปกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนค่ะนักเรียน ก่อนที่จะไปเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยทางเพจเนี่ยนะคะ เชิญให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่น้อง ของพวกเราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากกันหมดเลย แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะไม่รู้นะคะว่าใครเป็นใครกันบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาลำดับความสัมพันธ์ของญาติกันก่อนค่ะ นักเรียนเป็นลูกของใครคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนเป็นลูกของคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเรามาดูญาติฝ่ายพ่อกันก่อนนะคะ พ่อของพ่อเราจะเรียกว่าคุณปู่ค่ะ ส่วนแม่ของพ่อเราจะเรียกว่าคุณย่าค่ะ เรามาดูฝั่งแม่กันบ้างค่ะ พ่อของแม่เราเรียกว่าคุณตา และแม่ของแม่เราจะเรียกว่าคุณยายค่ะ เกิดว่าเป็นพี่ชายและพี่สาวของพ่อกับแม่นะคะนักเรียน พี่ชายของพ่อ พี่ชายของแม่ พี่สาวของพ่อ พี่สาวของแม่ เราจะเรียกว่าคุณลุงกับคุณป้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องชายและน้องสาวฝั่งคุณพ่อนะคะ เราจะเรียกว่าคุณอาค่ะ ถ้าเป็นน้องชายหรือน้องสาวฝั่งคุณแม่นะคะ เราจะเรียกว่าคุณน้าค่ะ หมีโคอาล่าเป็นพ่อของกบ กบเป็นพ่อของไก่กับหมี คุณครูดูตัวแรกก่อนนะคะหมีโคอาล่าเป็นพ่อของกบ เราก็เอาหมีโคอาล่านะคะ ไว้ด้านบน เพราะอายุเยอะกว่าค่ะ แล้วเราก็เอากบไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าหมีโคอาล่าเป็นพ่อของกบค่ะ ต่อไปเราก็มาดูต่อว่าโจทย์บอกว่ากบเป็นพ่อของไก่กับหมี กบนะคะ เป็นพ่อของไก่กับหมี แสดงว่าหมีกับไก่ก็เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะนักเรียน แล้วโจทย์ถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าไก่ต้องเรียกหมีโคอาล่าว่าอะไร แล้วไก่จะเรียกหมีโคอาล่าว่าอะไรคะ ตอนนี้ พ่อของไก่กับหมีก็คือกบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจะเรียกพ่อของพ่อว่าอะไร คำตอบก็คือเรียกว่าปู่นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าคนสวมชุดหมีโคอาล่าเป็นพ่อของคนสวมชุดกบ คนสวมชุดไก่เป็นลูกของคนสวมชุดกบค่ะ ถามว่าคนสวมชุดหมีโคอาล่าเป็นอะไรกับคนที่สวมชุดไก่ นักเรียนก็มาดูแผนผังความสัมพันธ์ค่ะ เมื่อกี้โจทย์บอกว่าคนสวมชุดหมีโคอาล่าเป็นพ่อของคนที่สวมชุดกบ เราก็เอาหมีโคอาล่าไว้ด้านบน แล้วก็กบอยู่ด้านล่าง เพราะหมีโคอาล่าเป็นพ่อนะคะ กบก็เป็นลูกนั่นเองค่ะ จบไปในส่วนข้อที่1ค่ะ มาส่วนข้อที่2ถามว่าคนสวมชุดไก่เป็นลูกของคนที่สวมชุดกบ ไก่เป็นลูกของกบค่ะ ทีนี้ถามว่าอะไรคะนักเรียน คนสวมชุดหมีโคอาล่าเป็นอะไรกับคนที่สวมชุดไก่ค่ะ หมีโคอาล่าเป็นอะไรกับคนที่สวมชุดไก่ ตอนนี้หมีโคอาล่าเป็นพ่อของกบใช่ไหมคะ แล้วกบก็เป็นพ่อของไก่ ถามว่าพ่อของพ่อเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน พ่อของพ่อเราก็เรียกว่า คุณปู่นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะนักเรียน คนสวมชุดหมีเป็นลูกของคนที่สวมชุดแพนด้า คนสวมชุดหมีเป็นพี่ชายของคนสวมชุดหมีโคอาล่า คนสวมชุดแพนด้าเป็นผู้หญิง ถามว่าคนสวมชุดแพนด้ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับคนที่สวมชุดหมีโคอาล่าค่ะ ก็ใช้เหตุผลนะคะ แล้ววิเคราะห์ไปทีละข้อนะคะ คนสวมชุดหมีเป็นลูกของคนที่สวมชุดแพนด้า สวมชุดหมี เป็นลูกของคนที่สวมชุดแพนด้า เพราะฉะนั้นเวลาวางนะคะ เราก็ควรที่จะวางอะไรอยู่ด้านบนคะ คนที่อายุเยอะกว่านั่นเองค่ะ แสดงว่าแพนด้าเป็นไม่รู้เป็นแม่หรือเป็นพ่อของหมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเอาหมีอยู่ล่างนะคะ ต่อไปโจทย์บอกอีกว่าคนที่สวมชุดหมีเป็นพี่ชายของคนสวมชุดหมีโคอาล่า ชุดโคหมีนะคะ เป็นพี่ชายของหมีโคอาล่าค่ะ แล้วเขาบอกว่าคนสวมชุดแพนด้าเป็นผู้หญิง เมื่อกี้นะคะ ชุดหมีเนี่ยเป็นลูกของคนสวมชุดแพนด้า เป็นลูกแสดงว่าลูกแล้วแพนด้าเป็นผู้หญิง แสดงว่าแพนด้าก็เป็นแม่ของหมีถูกไหมคะ แล้วหมีเป็นพี่ชายของหมีโคอาล่า โจทย์ถามว่าคนที่สวมชุดแพนด้านะคะ มีความสัมพันธ์อย่างไรกับคนที่สวมชุดหมีโคอาล่า ได้ไหมคะนักเรียน หมีนะคะ เป็นลูกของหมีแพนด้าใช่ไหม แล้วหมีเนี่ยยังเป็นพี่ชายของหมีโคอาล่าด้วย แสดงว่าหมีแพนด้านะคะ ก็เป็นแม่ของหมีโคอาล่านั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ โจทย์บอกนะคะ คนสวมชุดไก่เป็นพ่อของคนสวมชุดหมู คนสวมชุดไก่เป็นลูกของคนสวมชุดหมี คนสวมชุดหมีเป็นปู่ของคนสวมชุดลิง คนสวมชุดหมูมีความสัมพันธ์อย่างไรกับคนที่สวมชุดลิงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็วิเคราะห์ไปทีละข้อเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูว่าคนสวมชุดไก่เป็นพ่อของคนสวมชุดหมูนะคะ อันแรกคนสวมชุดไก่เป็นพ่อของคนสวมชุดหมู เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเขียนแผนผังลำดับความสัมพันธ์ ใครที่อายุเยอะกว่าคนนั้นให้อยู่ด้านบนเลยค่ะ แสดงว่าคนสวมชุดไก่เป็นพ่อของคนสวมชุดหมู เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูก็จะเอาไก่วางไว้ด้านบนก่อนค่ะ ไก่เป็นพ่อ พ่อของใคร พ่อของคนที่สวมชุดหมูค่ะ โจทย์อันนี้ผ่านไปนะคะ ต่อไป โจทย์บอกอีกว่าคนสวมชุดไก่เป็นลูกของคนสวมชุดหมีนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูนะคะ คนสวมชุดไก่เนี่ยเป็นลูกแสดงว่าไก่ต้องอยู่ล่างถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอารูปคนที่สวมชุดหมีเนี่ยมาอยู่ด้านบน เพราะว่าไก่เนี่ยเป็นลูกของคนสวมชุดหมีใช่ไหมคะ ต่อไปโจทย์บอกว่าคนสวมชุดหมีเป็นปู่ของคนที่สวมชุดลิง คนเนี้ยค่ะ ชุดหมีเนี่ยเป็นปู่ของคนที่สวมชุดลิงค่ะ ตกลงเอาอีกรอบนะคะ คนสวมชุดไก่นะคะ คนสวมชุดไก่นะ เป็นพ่อของคนที่สวมชุดหมู นะคะ แล้วคนที่สวมชุด ไก่เนี่ยเป็นลูกของคนที่สวมชุดหมี คุณครูถามก่อนว่า หมูเนี่ยเรียกหมีว่าอะไรคะ พ่อของพ่อใช่ไหมคะ เพราะว่าหมีเนี่ยเป็นพ่อของไก่ แล้วไก่ก็เป็นพ่อของหมู หมูก็ต้องเรียกหมีว่าปู่ถูกไหมคะ ต่อไปคนที่สวมชุดหมี นะคะ เป็นปู่ของคนที่สวมชุดลิง แสดงว่าคนที่สวมชุดหมูกับคนชุดลิงนี่เรียกปู่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าคนที่สวมชุดหมูเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับคนที่สวมชุดลิง คนหมีเป็นปู่ของลิง แล้วหมูก็เรียกหมีว่าปู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เรามาลำดับความสัมพันธ์ก็คือ เหมือนแผนผังที่คุณครูเขียนมานะคะ หมีนะคะ เป็นพ่อของไก่ ส่วนไก่ก็เป็นพ่อของหมูและลิงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หมูนะคะ มีความสัมพันธ์อย่างไรกับคนที่สวมชุดลิง เพราะเขาเรียกปู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นพี่น้องกันนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าผู้ชายสวมชุดสุนัขเป็นลูกคนโตของหญิงสวมชุดเสือ ผู้หญิงสวมชุดเสือเป็นย่าของคนสวมชุดกบ ถามว่าคนสวมชุดกบควรเรียกผู้ชายชุดสุนัขว่าอะไร เรามาวิเคราะห์โจทย์นะคะ ผู้ชายสวมชุดสุนัขเป็นลูกคนโตของคนสวมชุดเสือ เพราะฉะนั้นคนสวมชุดเสือก็น่าจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่สวมชุดสุนัขเนี่ยเป็นลูกต้องอยู่ด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงที่สวมชุดเสือเนี่ยค่ะเป็นย่าของคนที่สวมชุดกบค่ะ เป็นย่าค่ะ ทีนี้เราจะเรียกญาติฝั่งไหนคะที่เรียกว่าย่า ย่าคือใคร ย่าก็คือแม่ของพ่อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาลำดับความสัมพันธ์ใหม่ดูซิ ผู้ชายเป็นชุดสุนัขนะคะ เป็นลูกคนโตของผู้หญิงที่สวมชุดเสือ ส่วนผู้หญิงชุดเสือเนี่ยเป็นย่าของคนที่สวมชุดกบค่ะ แล้วถามว่าคนที่สวมชุดกบควรจะเรียกผู้ชายที่สุนัขว่าอะไร ใช่ละค่ะนักเรียน ถ้าเราเรียกย่าเนี่ยก็ต้องเป็นแม่ของพ่อใช่ไหมฉะนั้นคนที่สวมชุดกบนะคะ ก็จะเรียกผู้ชายที่สวมชุดสุนัขว่าพ่อนั่นเองค่ะ อย่างไรกันบ้างคะนักเรียน กันไหมคะ เราต้องเขียนแผนผังลำดับความสัมพันธ์ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ